โลกของเราเต็มไปด้วยสถานที่ที่ลึกลับและน่าทึ่ง แต่มันมีสถานที่ที่ดูเหมือนออกมาจากหนังไซไฟเป๊ะเลย ผมพนันได้เลยว่าคุณจะต้อง search Google ในภายหลังเพื่อดูว่าพวกมันมีจริงหรือเปล่ากันแน่ ถ้าผมขอให้คุณนึกถึงสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก คุณอาจจะบอกว่ามันอยู่ที่ไหนสักแห่งในแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกเหนือใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าผมขอให้คุณบอกชื่อเมืองที่หนาวที่สุดในโลก ซึ่งเป็นที่ที่มีคนอาศัยอยู่จริงล่ะ เอาล่ะ ลองนึกภาพวินนิเพกในแคนาดาซึ่งครั้งหนึ่งเคยหนาวพอๆกับดาวเคราะห์ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่อย่างดาวอังคารเลย มันเกิดขึ้นในวันที่อากาศอุ่นที่สุดวันหนึ่ง อุณหภูมิพื้นผิวของดาวอังคารสูงถึงลบยี่สิบแปดองศาเซลเซียส ในวันเดียวกันนั้น ลมเหนือที่พัดแรงทำให้อุณหภูมิของอากาศรู้สึกเหมือนลบสี่สิบองศาเซลเซียส นั่นหมายความว่าผิวหนังที่สัมผัสความเย็นนี้ สามารถแข็งได้ในเวลาน้อยกว่า ห้า นาที ใช่ สิ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นบนโลก ในวินนิเพก แม้ในวันที่เลวร้ายเช่นนี้ ผู้คนยังต้องทำกิจกรรมประจำวันอยู่ เห็นถุงช้อปปิ้งที่แขวนอยู่บนหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ไหม ก็นะ ผู้คนใช้อากาศภายนอกเพื่อแช่แข็งอาหารบางส่วน เนื่องจากโดยทั่วไปแล้ว พวกมันจะต้องอยู่ในช่องแช่แข็งขนาดใหญ่อยู่แล้ว ในวินนิเพก คุณจะพบกับการทดลองในวันที่มีอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ อย่างคนที่ต้มน้ำเพื่อเอาออกไปข้างนอก สาดมันออกไปในอากาศเพื่อดูมันแข็งกลางคัน ใช่ มันหนาวขนาดนั้นเลยล่ะ โอ้ แล้วก็ผมคงไม่ไปที่นั่นในเร็วๆนี้หรอก ตอนนี้ตลอดทางจนถึงเซเนกัลแอฟริกา มีผู้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ เมืองหลวงของประเทศกาดาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองกาดาไปทางเหนือราว สามสิบ กิโลเมตร มีทะเลสาบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อมาถึงที่นั่น คุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังเดินออกจากยานอวกาศแล้วไปยังดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จัก จะว่าไป คุณเคยเห็นน้ำสีชมพูในชีวิตจริงมาก่อนไหม ทะเลสาบเรดบาวหรือทะเลสาบลักโรส ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนในท้องถิ่นอยู่แล้ว ได้กลายเป็นที่เลื่องลือในระดับสากลในเรื่องของสีชมพูสดใส และใช่ คุณสามารถว่ายน้ำที่นั่นได้หากต้องการ แต่คุณควรจะรู้ว่าน้ำที่นั่นเค็มมาก ทะเลสาบเรดบาร์ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่เค็มที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยมีระดับน้ำเกลือมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่คุณสงสัยว่าทำไมน้ำถึงเป็นสีชมพูแล้วก็ ผมรับรองได้เลยว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยนอกโลก จริงๆแล้วมันเป็นเพราะมีเกลือในระดับสูง สาหร่ายที่เรียกว่าดูนาลีเอลล่าซาลีนาเป็นตัวการทำให้เกิดเฉดสีชมพู สาหร่ายเหล่านี้ผลิตเม็ดสีแดงที่ดูดซับแสงแดด ทำให้ทะเลสาบมีสีชมพูโดดเด่น แต่ถ้าคุณต้องการชมทะเลสาบที่มีสีสันสดใสที่สุด คุณควรจะไปในช่วงฤดูแล้ง ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมิถุนายน ในเดือนอื่นๆ น้ำฝนจะเจือจางเม็ดสี และสีจะมีความชัดน้อยลง ทะเลสาบเรดบาร์ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับนานาชาติที่มีชื่อเสียงอย่างมากเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตาม ใครจะไม่ชอบภาพที่ตัวเองกำลังว่ายน้ำท่ามกลางสีชมพูที่กว้างสุดลูกหูลูกตากันล่ะ เกาะนิวซีแลนด์เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องภูมิประเทศที่สวยงาม แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในถ้ำที่โดดเดี่ยวไม่กี่แห่งในเกาะทางเหนือของประเทศกลับกลายเป็นปรากฏการณ์ใต้ดินที่มหัศจรรย์เกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ ในการเข้าถึงสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินี้ คุณจะต้องลงไปข้างล่างกว่า สี่สิบห้า เมตร ผ่านเขาวงกตของถ้ำที่มืดและมืดลงทุกนาที คุณจะไปถึงที่ที่มืดสนิท ที่นั่น เมื่อคุณยืนมองขึ้นไปบนเพดานถ้ำที่สวยงาม คุณจะเห็นหนอนเรืองแสงพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ หนอนเรืองแสงเหล่านี้เป็นตัวอ่อนของเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศ พวกมันเป็นสายพันธุ์เรืองแสงแปลกๆที่เจริญเติบโตได้ในเฉพาะส่วนลึกของโลก ทั้งกลางวันและกลางคืน พวกมันจะอยู่ที่นั่นเป็นประกายริบระยับสีน้ำเงิน โดยหวังว่าจะดึงดูดเหยื่อที่ไม่ระวังตัวได้ หากคุณโชคดีพอที่จะได้เที่ยวรอบๆถ้ำแห่งนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในกาแล็กซี่ในขณะที่ดวงดาวที่มีชีวิตอยู่นับพันส่องประกายอยู่เหนือคุณ และสะท้อนแสงของพวกมันลงไปที่ผืนน้ำใต้เรือของคุณ เมื่อพูดถึงถ้ำ เม็กซิโกเป็นที่ตั้งของถ้ำที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเรียกว่าถ้ำคริสตัล หากคุณคิดว่าคุณเคยเห็นคริสตัลขนาดยักษ์มาก่อน ให้ลองดูคริสตัลยักษ์เหล่านี้ซะก่อน ราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ทีมคนงานเหมืองกำลังขุดปล่องในเขตชานเมืองไนกา เมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐชิวาวาในเม็กซิโก ที่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร พวกเขาพบถ้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยคริสตัลซิลิไนท์ใส ตอนนี้กระโดดข้ามไปอีก เก้าสิบ ปี ในช่วงเวลาที่ทีมขุดอีกกลุ่มขุดลึกลงไปในระดับความลึกประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งเป็นตอนที่พวกเขาพบว่ามีสิ่งน่าประหลาดใจกว่านั้นมาก มันเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยคริสตัลขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งบางอันอาจจะยาวได้ถึง สิบสอง เมตร และหนักถึง ห้าสิบห้า ตัน วิทยาศาสตร์อธิบายว่าเมื่อ ยี่สิบหก ล้านปีก่อน ถ้ำเต็มไปด้วยน้ำร้อนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ ซึ่งทำให้เกิดการก่อตัวและเติบโตของเสาซิลิไนท์ขนาดใหญ่ได้ เชื่อกันว่าคริสตัลไนกาเป็นคริสตัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้มนุษย์ที่ยืนอยู่ข้างๆดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก อ๋อ ถ้าพูดถึงการได้ไปยืนอยู่ในถ้ำ เงื่อนไขนั้นยังห่างไกลจากการต้อนรับมนุษย์อย่างพวกเรา อุณหภูมิที่นั่นสูงถึง ห้าสิบแปด องศาเซลเซียส และอากาศเต็มไปด้วยความชื้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้หายใจลำบากมากหากไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกัน และนอกจากนั้น บุคคลหนึ่งสามารถอยู่ได้นานสุด ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น น้ำตกกวางสีซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงพระบางไปทางใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรในประเทศลาว มีลักษณะเป็นน้ำตกที่ซับซ้อน เป็นเพราะหินดานของพื้นที่นี้ น้ำตกจึงมีการพัฒนาในลักษณะที่ผิดปกติไปอย่างมาก มันเป็นน้ำตกสามชั้น โดยตอนแรกเป็นแอ่งน้ำตื้นบนขอบหน้าผา ซึ่งสุดท้ายแล้วนำไปสู่น้ำตกหลักซึ่งมีความสูงประมาณ หกสิบ เมตร ทันทีที่คุณเห็นสถานที่แห่งนี้ คุณจะได้ความกระจ่างว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งในจุดพักผ่อนยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศ น้ำทั้งใสและเป็นสีฟ้า และไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็สมบูรณ์แบบแทบจะทุกภาพ นอกจากน้ำตกแล้ว พื้นที่นี้ถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์สีเขียวชอุ่ม และมีป่าเขตร้อนอันกว้างใหญ่ให้สำรวจ ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลกเลยล่ะ มอริเชียสเป็นที่รู้จักจากชายหาดอันงดงามและน้ำทะเลใสดุจคริสตัล แต่มีปรากฏการณ์น่าทึ่งอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะที่ดูเหมือนจะเป็นน้ำตกใต้น้ำ แม้จะดูเป็นแบบนั้น แต่นี่ไม่ใช่พื้นที่ที่น้ำไหล แต่เป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเนื่องจากโครงสร้างพื้นทะเล เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่บนไหล่ทวีปที่มีความลึกไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อย่างไรก็ตาม ที่ขอบไหล่ทวีป ในไม่ช้ามันก็ตกลงสู่ระดับความลึก สอง ไมล์ครึ่ง ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นจึงไม่ใช่น้ำตกใต้น้ำ แต่คุณเห็นอนุภาคทรายที่ถูกกระแสน้ำซัดลงมา ผมขอบอกเลยว่าเรือที่ขับข้ามพื้นที่นี้ได้เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยล่ะ ตอนนี้สถานที่ต่อไปนี้จะทำให้คุณขนลุกหรือไม่ก็ทึ่งกับความแปลกประหลาดของมัน ผมขอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่คุณไปเยี่ยมชมด้วย ถัดจากกริฟิโนเมืองเล็กๆในโปแลนด์ คุณจะพบกับพื้นที่ที่ไม่ธรรมดา นั่นคือป่าสนที่ต้นไม้แต่ละต้นงอลงไปที่โคนของมัน ถ้าคุณไปเที่ยวที่ป่าคดเคี้ยวนี้ในตอนกลางวัน ผมว่าคุณจะต้องทึ่งกับความโค้งแบบ เก้าสิบ องศาของพวกมัน ไม่ คุณไม่สามารถใช้ลำต้นของพวกมันเป็นเก้าอี้ได้หากคุณตัดสินใจไปปิกนิกที่นี่ แต่มันก็ยังเจ๋งอยู่ดี การเยี่ยมชมที่นี่ในเวลากลางคืนมีแนวโน้มที่จะทำให้คุณขนลุกได้เลยล่ะ มีหมอกบางๆปกคลุมไปทั่ว ทำให้ผืนป่าดูไม่ต้อนรับเราสักเท่าไหร่ แถมยังมีข้อเท็จจริงที่ว่าวิทยาศาสตร์ยังคงไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมต้นไม้ถึงมีสภาพแบบนี้ มาดากัสการ์มักจะถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ไม่มีใครเหมือน แต่ลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นอะไรที่น่าประทับใจไม่แพ้กัน ป่าหินซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเข้มงวดชิงงี เริ่มต้นชีวิตเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนในฐานะบึง ทุกวันนี้เป็นเพราะการกัดเซาะ คุณจะได้เห็นหอคอยมากมายที่มีหุบเขาลึกระหว่างพวกมัน เขตสงวนนี้มีขนาดใหญ่มาก โดยครอบคลุมพื้นที่กว่า สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย เอเคอร์ แต่ที่น่ากลัวคือความสูงของมันต่างหาก ยอดแหลมของหินบางส่วนสามารถยืดออกได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ในภาษาท้องถิ่น ชิงงีหมายถึงที่ที่ไม่สามารถเดินเท้าเปล่าได้ คำนี้บ่งบอกถึงหินรูปร่างคล้ายเข็มสูงที่สามารถพบได้ทั่วเขตสงวน ดังนั้นหากคุณอยากไปเที่ยวที่นี่ อย่าลืมเตรียมรองเท้าเดินป่าคุณภาพดีติดตัวไว้ด้วยล่ะ